สบายดี by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ป้าทันก็จะมา อวดต้นออมเพชรของป้าทันนะคะ ที่ป้าทันได้ตัดน้องเขาแบ่งเป็น3ท่อน แล้วก็ปลูกลงดินอีกครั้งหนึ่งก็จะมาดูว่าน้องเขามีชีวิตหรือเปล่ามีชีวิตรอดไหมก่อนที่จะไปรับชมป้าทันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทัน ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า
คลิปนี้นะคะป้าทันก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าต้นออมเพชรของป้าทันที่ป้าทันได้ตัดออกมาเป็น3ท่อนนะคะ แล้วป้าทันก็ไปเสียบไว้ตรงนี้ กับตรงนี้อีกท่อนหนึ่งนะคะ ว่าน้องเขาโตไหมน้องเขารอดหรือเปล่าอันนี้ป้าทันเสียบได้สักประมาณ1อาทิตย์แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาอัปเดตว่า ต้นที่เราเสียบไว้อะเขาเป็นยังไง อันนี้ป้าทันเอามายกจากหน้าบ้านมาถ่ายในบ้านนะคะ เพราะว่านอกบ้านอะ คุยเสียงดังก็ไม่ได้ อายเขา ถ้าคุยเสียงเบา เพื่อนๆก็จะไม่ได้ยินอีกนะคะ นี่เรามาดูกันค่ะพี่น้องจ๋า แสงสว่างก็อาจจะไม่ทั่วถึง เนี่ยค่ะน้องเขา อันนี้คือ เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นที่ป้าทัน อันนี้คือต้นที่ป้าทันอะ ตัดออกมานะคะ นี่เขาเริ่มแตกขึ้นมาใหม่สอง หน่อ ข้างล่างนี้อีกหน่อหนึ่งนะคะ แล้วด้านบนนี้อีก2หน่อ พี่น้องจ๋าทำไมป้าทันถึงต้องตัด น้องเขาสภาพต้นน้องเขาคือมันโต มันสูง มันดีดราก เขาเรียกว่ารากมันดีดขึ้นนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้ารากเขาแบบว่ารากเขาทะลุแบบเนี้ย มันก็จะดีดลำต้นเขาขึ้นมา ทีนี้ลำต้นเขาขึ้นมาเขาก็ตรง อันนี้คือส่วนของยอด ที่ป้าทันตัดออกมาแล้วก็มาเสียบตรงนี้ แล้วก็นี่คือส่วนของต้นกลางหลักกลางลำต้นนะ ที่ป้าทันก็มาเสียบเขาตรงนี้ ที่ป้าทันก็มาเสียบนี่คือ อันนี้คือยังไม่แตกยอดขึ้นมาค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ2ต้นนี้คือไม่มีรากค่ะ แต่ว่าน้องเขาก็ ไม่น่าจะตายนะ เพราะป้าทันก็เสียบไว้ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะคะ ก็จะมีใบที่มันเฉาไปบ้างนึง แต่ว่าเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ทำไมป้าทันต้องตัดเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ คือเขาดีดลำตัวขึ้นมา นี่มันก็ยาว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 ขึ้นไป โดยที่มีลำตัวมันก็ยาวขึ้นไป แล้วใบมันก็อยู่ด้านบนไงคะ ป้าทันก็โอ้ยทำไงดีวะ ก็เลยตัดเลย ตัดสินใจตัดท่อนนี้ขึ้นมา แล้วก็ตัดอีกครึ่งนึงค่ะ แล้วก็เสียบไปข้างกลาง เพื่อที่ว่าให้น้องเขาเป็นทรงพุ่มสวยค่ะ แล้วป้าทันก็ดูน้องเขานะว่าน้องเขาจะตายไหม ป้าทันจะไม่ได้สังเกตตรงนี้นะ ว่าเขาจะรอดว่าอันนี้เขารอดแน่นอน เพราะว่าเขามีรากใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาไม่มีรากอ่ะ ป้าทันก็ลุ้นเขาทุกคนว่าเขาจะตายไหมนะ เขาจะตายไหมนะ แต่เขาก็ยังมีชีวิตรอดอยู่นะคะ อันนี้คือการแก้ไขปัญหาคือแบบว่าเราก็ใช้กระถางตั้ง8นิ้วแล้วอะ เราใช้กระถาง8 นิ้วแล้วค่ะ แล้วต้นน้องเขามีแต่ ตรงขึ้นไปไม่พุ่มสวยป้าทันก็เลยตัดสินใจตัดน้องเขาเลยแล้วก็เสียบไว้ข้างๆนะคะ ป้าทันก็ เพื่อนๆก็ลองที่เลี้ยงออมเพชรอ่ะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะแต่ว่าส่วนตัวป้าทันคิดนะว่าออมเพชรอ่ะ มันเลี้ยงยากมากเลยกว่ามันจะโตค่ะ บางทีเลี้ยงมาก็กระปกกระเปียล้มแปะล้มแปะเหมือนเด็กอนุบาลอ่ะอู้เลี้ยงยากมากใส่ใจมากก็ตายไม่ใส่ใจมากก็ตาย ก็ เนี่ยนะกว่าเขาจะรอดเมื่อได้ป้าทันก็เลยมานั่งลุ้นขึ้นว่าเขาจะรอดให้ป้าทันไหมแต่ที่สุดเขาก็รอดนะคะป้าทันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเลยนะคะที่เข้ามาชม จนถึงตรงนี้เลยนะคะขอบคุณเพื่อนเก่านะคะที่คอยสนับสนุนคอยติดตามดูคลิปให้ป้าทันตลอดเวลาเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาก็ ฝากจดหมายน้อยทิ้งไว้นะคะแล้วป้าทันก็จะกลับไปแน่นอนนะคะแต่ขอเวลานิดนึง แล้วก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับเพื่อนนะคะที่ท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมป้าทันก็ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์ให้ป้าทันด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า Thank you for watching. See you later. เฮงๆรวยๆปังๆทุกบ้านทุกช่องขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ก็มีแต่ความร่ำรวยเฮงๆเหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะ